สวัสดีจ้าทุกคน Luan จะเดินทางไปที่สถานที่เขาว่ายน้ำนะจ๊ะทุกคน เขาเรียกว่า leisure นะจ๊ะทุกคนจ้า Luan ก็จะไปถามดูว่า ค่าว่ายน้ำราคาเท่าไหร่นะจ๊ะทุกคน เดี๋ยว Luan จะพาทุกคนไปนะจ๊ะ นี่ในระหว่างทางที่ Luan จะเดินไปที่สถานที่เขาเรียกว่า Leisure Center นะจ๊ะทุกคน Luan จะไปสอบถามเกี่ยวกับเรื่องสระเรื่องว่ายน้ำนะจ๊ะ Luan จะเดินไปทางนี้นะจ๊ะทุกคน Luan ก็เดินไปเรื่อยๆนะจ๊ะทุกคน ก้อนหินนี้ เป็นก้อนหินที่เขา เอามาจากที่อื่นนะจ๊ะทุกคนแล้วเอามาตั้งไว้นะจ๊ะทุกคน ก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะว่าเขาเอามาจากไหนนะจ๊ะ ก็ ก้อนหินสวยดีนะจ๊ะทุกคนจ้ะ ยกตัวอย่างก้อนหินก้อนนี้นะจ๊ะทุกคน เหมือนเป็นก้อนหินที่ เขาเรียกอะไรนะเหมือน ภูเขาไฟระเบิดนะจ๊ะ ที่เขาเอามานะจ๊ะ เป็นดำๆเนาะเหมือนโดน ไฟไหม้มาหรืออะไรนี่แหละจ้ะ เหมือนเป็นแบบภูเขาไฟระเบิด นะจ๊ะนี่จ้ะทุกคนเขาจะแตกมาเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ มาจ้ะทุกคนเดินไปกับ Luan นะจ๊ะ ทางนี้ Luan ก็ไม่ค่อยได้มาบ่อยเหมือนเมื่อก่อนหรอกจ้ะทุกคน Luan ไม่ค่อยชินมาทางนี้ก็ นี่ก้อนหนึ่งนะจ๊ะทุกคน นี่จ้ะ บริเวณ Luan มางวดนี้มาเจอก้อนหิน ใหญ่นี่แหละจ้ะทุกคนจ้ะ ปกติเมื่อก่อนจะไม่มีนะจ๊ะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาเอามาไว้ตอนไหน จ้ะทุกคนเนาะ นี่จ้ะ เพราะว่า Luan ก็ไม่ได้เดินมาในสถานที่นี้นาน พอสมควรนะจ๊ะทุกคน จ้ะ บรรยากาศก็สวยดีนะจ๊ะ ก็อะไรหลาย ๆ อย่างเปลี่ยนแปลงนะจ๊ะทุกคน เมื่อก่อนก็ยังไม่ได้ก่อสร้างตึกนี้นะจ๊ะทุกคน นี่เขาก็ก่อสร้างตึกนี้จ้ะ เดี๋ยว Luan จะพาทุกคนไป ชมดอกไม้ Luan มองเห็นดอกไม้สวยนะจ๊ะ จ้ะ ว้าว ดอกไม้นี่สวยนะจ๊ะทุกคน แปลกดีนะจ๊ะ เดี๋ยวเราดูไปด้วยกันนะจ๊ะ ดูไปใกล้ๆจ้ะ ดอกเขา ดอกนี้ก็จะเป็นสีอย่างนี้นะจ๊ะทุกคนสวย สวยงามจ้ะ ก็มีหลายต้นนะจ๊ะหลายต้นหลายพุ่มจ้ะ อันนั้นก็อีกใช่จ้ะอีกพุ่มหนึ่งนะจ๊ะทุกคน เราก็ดูไปพร้อมๆกันเลยจ้ะ จ้ะทุกคนจ้ะเขาก็จะเป็นพุ่มอย่างนี้เนาะ จ้ะดอกเขาก็จะเป็นดอกสีชมพู สวยงามจ้ะ จ้ะทุกคนลวนก็ได้ เข้ามาใกล้ๆสถานที่ลวนจะไปแล้วนะจ๊ะ ทางนี้จ้ะ ทุกคนจ้าลวนก็ได้ติดต่อเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะทุกคน เรื่องว่าที่ลวนจะมาว่ายน้ำที่นี่นะจ๊ะทุกคน คลิปนี้ลวนก็ขอจบไว้แค่นี้นะจ๊ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ ขอบคุณมากจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า